อันนี้ก็เราออกมาถ่ายรถเข้าใหม่นะครับลูกค้าก็รีวิวมาด้วยเลยแล้วกันนะเป็นรถเชิงพาณิชย์ครับลูกค้าเป็นรีโวหน้าหมูป่าทั้งคู่แต่แตกต่างกันที่ตัวตู้นะไอ้แค่คันแรกกันเลยนี้นะรีโวหน้าหมูป่าที่ได้เป็นตู้ เอ็ม บี ซี แอร์ เอ็ม บี ซี นะครับลูกค้าได้เป็นล้อกระทะผ่าด้วยนะภายในเบาะนงเบาะหนังเกียร์ธรรมดาครับผมนะจอ touch screen จอเดิมโรงงานนะไม่มีตำหนิฉีกขาดนะครับผมนะในส่วนของตัวเบาะเนาะตัวตู้ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับผมอันนี้เป็นรู้สึกจะสองใบพัดนะสองใบพัดตู้สูงเมตรหกความเย็นลบยี่สิบสบายๆนะครับผมนะได้แอร์ใหม่นะผมรางนงรางน้ำไม่มีชำรุดสึกหรอนะจ๊ะหรือจะเอาเป็นรถตู้แห้งนะตู้หลังคาอลูมิเนียมครับลูกค้าแต่คันนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่ cargo box มันเป็นตอนเดียวใส่หลังคานะครับผมนะถ้าวันหนึ่งคุณบอกว่าเลิกวิ่งแล้วไม่ใช้และเลิกกิจการตู้ถอดแยกขายได้ครับลูกค้าส่วนตัวกระบะนี่ใช้ในชีวิตประจำวันต่อได้นะครับผมนะส่วนตัวรถสภาพใหม่เลยนี่เห็นนะเบาะนงเบาะหนังเกียร์ธรรมดาจอ touch screen ได้เหมือนกันเออแต่ถ้าใครบอกว่าตู้ยังใช้งานได้อยู่มันใช้ได้ขนของไม่ต้องกลัวเปียกนะครับลูกค้านะภายในจะเป็นอย่างนี้นะให้ดูให้ดูให้ดูนี่ภายในลายนง liner ก็ยังใช้ได้ได้อยู่นะครับผมเอาเป็นว่าใครมองหารถไว้ใช้กิจการหรือว่าใช้งานในในครอบครัวนะมันจะเป็นรถห้องเย็นตู้หลังคาอลูมิเนียมตู้คอกรวมไปถึงอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับรถเชิงพาณิชย์กฤษดามีครบอยู่แล้วนะใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาใหญ่ที่สุดในกทมคือกฤษฎากู๊ดคาร์นั่นเองนั้นเขาฝากไปด้วยแล้วกันนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ